เลือกเฉดสีนะครับ ที่ให้มัน match กับ ที่เราทำนะครับ สังเกตดูนะครับ จากด้านล่างเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็เลือกเฉดสีจาก ตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราได้เฉดสีที่ต้องการแล้วนะครับ ก็กดเซฟได้เลย อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ ที่ เราทำเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราโอเคแล้วนะครับ ก็ไปกำหนดที่ราคานะครับ ว่าเราอยากจะขายราคาที่เท่าไหร่ นะครับ มันก็มีหลายราคา นะครับ ถูกสุดก็ 99 บาทนะครับแพงสุดก็ 179 นะครับ เสร็จแล้วกดเซฟเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า request ตรงนี้นะครับทำการ ส่งคำขอไปนะครับ ติ๊กถูกที่ I agree แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็รอทางไลน์นะครับ พิจารณาอีกทีนะครับ ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ โอเคดูตรงนี้ก็จะขึ้นนะฮะสถานะตรงนี้นะครับว่าให้รอนะครับ รอการตรวจสอบก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ของอาจารย์ X นะครับ ผ่านแล้วนะครับ อันนี้อาจารย์ X ก็ทำไปแล้วอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือผ่านแล้วจะเป็นสีเขียวนะครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ X ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ายังไงนะครับ ถ้าเกิดผู้ติดตามครบ 1,000 เมื่อไหร่นะครับ อาจารย์ X ก็จะทำการ live stream สดนะครับ เพื่อที่จะสอน ทำธีมไลน์กันนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ